ทำยังไงนะนะเพิ่งปีนหลังคาอันตรายมากเลย
ไปเร็วเร็วเร็ว ปีนเอามะขามเซ่
ข้ายังไม่น้อง ประคำ อย่าโดนมาเลยอย่าโดนมาเลย เด็กหน่อยเด็กหน่อยเขาอยู่ทางหลังคา
น้องหวัดดีเมื่อกี้
เป็นแต่อยู่ทางนั้น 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 ปีนไปเห็นยัง ลงมาสิขาปีนอันตรายเนี่ย <laughs> ลงมาลงมา มาไอ้หนึ่งสิให้เตะบอลส้นขวดน้ำเด้อผู้ใดเตะแม่นนะนี่มีเสือไอ้หนึ่งให้เห็นบ่ล่ะเข้ามามา
มามามาเล่นไหมเล่นไหม
น้องจากบ้านนี้ยังครับ
บ้าน
โอเค มาเล่นเกมเลยครับผมมา
แล้วผมชื่อเพชรครับ
น้องเพชรนะครับอ่าจับไปเลยครับผม เฮ้ย ก็แม่นแต่คนแรกก็ถือเลยไหม
สวัสดีครับผมชื่อดีเซลครับ
จัดไปครับน้องดีเซล
สวัสดีครับผมชื่อต้าครับ
จัดไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อเฟรมครับ
จัดไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อภูครับ
จัดไปครับ โอ้ แอคเดเลยแอคเดเลยแบบอะไรไปเลยอ่า
ผมชื่อนิวตันครับ
น้องนิวตันครับ
ไม่โดนแน่ สวัสดีครับผมชื่อการครับ
น้องก้านจัดไปครับ
โดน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 ซ้ายเข้าเข้าซ้ายเข้าซ้าย โอ้ที่ละทอนยังวะสวัสดีครับผมชื่อเกมครับ
จัดไปครับ ยินดีด้วยนะครับนี่คือผู้ชนะของเราครับผมปรบมือให้เพื่อนด้วยครับเย้ วัยรุ่นหนองโพรงนะสุดยอดสุดยอด อย่าไปหาปีนหลังคาอีกด้วยอันตราย